อ่าสวัสดีครับสวัสดีนานาเราตาทุกทุกท่านเนาะ เดี๋ยวเรามาตกปลากันเขื่อนลำปาวพี่น้องครับเซียนนะกับเซียนเจงสายล่อปลา เขามากันห้าคนครับมื้อนี้รถสองคัน อันนี้มันบ้านหยังบุบ้านบ้านหยังไง
นอนผู้ดิน
บ้านโนนผู้ดิน
นอนผู้ดิน
ครับเขื่อนลำปาวอันนี้เป็นเป็นเขตไอ้น่าจะเป็นหนองกรุงศรี เดี๋ยวเขากำลังเตรียมของพี่น้อง มันจะลงกันเขาจะนอนคืนกันครับ เขาจะนอนคืนกันอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์จักข้าวหนึ่ง เบิ่งหมากเบ็ดเบิ่งพี่น้อง หมากเบ็ดได้เบอร์สิบสี่สิบห้าความปลาแต่ปลาหน่อย เดี๋ยวปลาหน่อยเขาจะไปเล่นเลย เอ้ย เล่นหลิวครับนั่งเล่นหลิวสปิวเนาะส่วน เป็นหมากไงเขาจะรุ่นกลางคืนครับรุ่นสวายกลางคืน เดี๋ยวปั่นเนี่ยข้าวหนึ่งพี่น้องเลย จากสิได้ตู้บ่แล้วเออนี่เบ็ดน้อยเขาก็มีอยู่ครับ ว่าน้อยก็เบอร์สิบพุ่นนะ เบิ่งเหยื่อแรกกันพี่น้อง มันจะเป็นจะได้ สายยึดปันไว้ เบิ่งหมากเบ็ดพี่น้อง เบอร์สิบห้า ปลาน้อยในเบิดสิทธิ์เลย เดี๋ยวเขาลงอีกเฮียให้มันเบิดจาก ครบหกคันแน่เนาะ แล้วพร้อมไปนั่งเล่นในสปิวกันครับ ก็น้ำเดือดขึ้น เล็กแต้มแล้ว
ยังเลย มันได้สี่ห้าตัวหรอ
ห่วย ปลากินได้ไกลเองตัวนี้ มันตีไปยังไกลเท่ากัน น้ำเลิกอยู่ตัวนี้ไหม ตกใส่หัวมัน ย้อนแสงแล้ว นะพี่น้องเขาลงเบ็ดครบกันแล้วหกคันเอาหกคันพอ เดี๋ยวเขามานั่งเล่นหลิว เบ็ดหลายครับเบ็ดประมาณ ประมาณสามสิบมั้งอยู่นี่ ก็หลายเจ้าครับหลายเจ้า เอาละฟังนะ เราลุ้นกันมั้งครับ มันสิมีแต้มบ่ ปลาน้อยบ่น่าจะบ่น่าจะเข้า ถ้าเข้าก็จะมีมันมีเบ็ดดวงน้อยอยู่บ่กี่หลังครับอยู่นี่ เดี๋ยวผมสิตีทิ้งไว้เลยมื้อมื้อตอนกลางคืนยังสิเล่น Swai ครับ ตอนเช้าเรามานั่งเล่นสปิวหลิวท่า
ขาเด้ ขา
ปลาอย่าง
สองคนนั้น เสื้อเขียว
รถคันดำมาใหม่บน
อืม เอาปลา เดียวกัน
เอา ว่าเราน้ำตาลมาอยู่ไหม
เกลือจะเดินไหม
เกลือตัวนี้เกลือเกลือ โอ้
เอามาลงมาลงหอย เอาลงมาให้ นะ เก่ง เก่งกินเขาอยู่ เดี๋ยวให้มันกินให้
ปลาแดกปลาแดก
อย่ามาอยู่วะ
มาคืออยู่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้แบบปลาเน่าตายไม่ใช่ ปวดหลัง ทำอะไรปวดหลัง
เอาออกภาพไปอยู่ บัวซิมเลยตำหงเอาเลย
ใส่ไปแดกอะไรก็แซ่บ
เจ็บเข่านาย
เจ็บเขา
อ่ะมาเนี่ย
ไม่ต้องคิดได้
มาพี่น้องมามาเนี่ยกินเขากันครับผม ไม่ต้องซิมเลย ไปนะครับ เด็กเต็มแล้วทั้งนี้
เอ พี ซี ดี
ไปไปกินข้าว
เอาไหมครับ ผมไม่ได้มือแรง
โอ้ มามาสายหล่อปลามา มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม กินว่ามันตำบักหุ่งวะ
เอาที่ต่ำหง
ตำเองแล้วนะ
สื่อมาว่าไง
บักหุ่งก็มีอยู่เว้ย
สื่อมา
โอ้เขาเศร้า
เขาเศร้าเก็บเที่ยงหรือเที่ยงหรือบ่
สำเทียงสี่นาที อีกสี่นาที มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันบ้าน
ปลาแดกแซ่บอีเดียว
ซื้อไหมตำบักหุ่ง กูซื้อสปาแดกมาจำ
ผมเอาปลาแดกมาจับมา เงียบแจกปลา
เอาเบิ่งรอบคำพี่น้องเบิ่งสบายรอบคำ คนหลายขนาด <laughs> ไม้แตกแล้วไม้เย็นจริง คนหลายครับ หลายเจ้า เขาก็สินอนเนี่ยครับนอนท้ายรถเนี่ยอะไรลองติดตามผมพี่น้อง ช่วงเช้าเขาเล่นปลาหน่อยได้อยู่ประมาณจัก สามสี่โล ในกระชังครับเล่นนั่งเล่น หลิวสปิว เราลนตอนค่ำครับผม มีอาการอะไรไว้น้องเขียวๆเนี่ย เนี่ยตัวนี้ คลิปนี้สงสัยเป็นคลิปกินข้าวปลาเหรอคือ ว่าเมื่อกี้คุณกับป้าคลิปกินข้าวขางน้ำ
เป็นอย่างนอกครับ
<laughs> มาเด้อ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 พี่น้องเด้อ
เป็นตะแซ่บเท่านั้น
เด้อใครอยาก
ตำบักหุ่งก็มี
ปนกุ้งก็มีกุ้งว่าจะมาตกปลาได้มาปนมาเท่า
อืม เอาละครับพี่น้อง นี่จะเนี่ยเป็นตะแซ่บปิ้งปลาฮ้อนๆ
เด้อ
เป็นจังสิจักสามรอบซ้ายรอบปลาดับแนวเลย
ไปไม้น้ำหนัก
อืม
กินข้าวแซ่บบ่มื้อนี้
เอาเราทำ
แซ่บ ไม่เอา
ลืมลืมลืม
เมื่อกูจะได้เมื่อเนาะมาเนี่ยเนาะ เขายังเต็มเก็บอยู่
มื้อนี้มื้อแล้ว
กินเขาเบิดเยอะมากว่าซั่นวะ
เออปูอีญาอีตาอีนายเอ้ย
ไปหากินมันให้มันมันนะหลายเมื่อเถอะดิ
มีเมื่อจนได้อยู่
สิบห้าตัวเนี่ย
หนูว่ามาขานเก็บของเถอะมันนี่พี่น้องเอ้ย ไปเขาเขาจะไปสันเทียนกันพี่น้อง ไปเล่นปลานินสันเทียนกันเพราะไปคืออยู่ในห้องบ่ได้ปลานินเลย มีแต่เซียนหน้าเอาผู้เดียว
เอ้ยสิบกว่าตัว โอ้ใช่ใช่ทาง
โอ้อันนี้จะเต็มกระติก เขาได้ได้แต่ปลาน้อยกัน ผมได้จากโลแล้ว มีแต่ปลาตะเพียนครับ เขาไปนั่งเล่นนั่น ริวสปิว มีแต่ปลาตะเพียน
ปลาขี่เน่า
ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ประมาณแล้วให้แต่ปลาน้อย แล้วไปเจอกันคลิปหน้าที่คลิปสันเทียนมานครับ